ไปลงรังผึ้งรอบแรกฮะเราจะได้ รังผึ้งออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ไหนอะ ไหนอะ นี่ไง ไปรอบแรกฮะลุย ช้าดีกว่าชนนะช้าดีกว่าชนนะ ช้าดีกว่าชนนะจ๊ะ เกือบชน เกือบชนแล้ว เฮ้ย โอ้เมาส์ค้าง มันไม่เลื่อนตามผมอ่ะเมื่อกี้ พลาดเลยฮะ ไม่เป็นไรชนทีนึงให้อภัยได้ สองทีได้สัตว์ ไม่เป็นไรสองทีก็ยังให้อภัยได้อยู่ สามทีก็ เริ่มจะไม่ให้อภัยแล้วนะ <laughs> สามทีแล้วเว้ย กระตุกว่ะเอาอันนี้มาแล้วกระตุกอ่ะมัน เอฟเฟกต์มันเยอะอ่ะ ขึ้นมาบดบังทัศนวิสัยทัศน์ อย่าเข้าใกล้มากอันนี้เข้าใกล้มากก็อาจจะติดบั๊ก แล้วเราชน แบบงงๆได้ น่าจะผ่านอยู่นะเหลือ3นาทีมาถึงตรงนี้ปกติถ้า2นาทีก็ยังผ่านเลย วันนี้เราจะมาเอารังผึ้งใช่ไหมไป หลังแรกประเดิม ถ้าเข้า5ครั้งก็หมด 1,500 ใช่ไหมเรามี 2,000 ก็น่าจะได้อยู่ เอ้าน่ะเห็นไหมมันค้างอีกแล้วเชี่ย มันไม่เดินน่ะ แบบเล่นใน simulator มันต้องขยับเมาส์บ่อยๆอ่ะ เราต้องขยับเมาส์บ่อยๆถ้าเราไม่ขยับเมาส์อ่ะมันจะ มันจะค้าง ผ่านอยู่เวลาเหลือเยอะอยู่ฮะ เนี่ยผมต้องขยับเมาส์บ่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าเราคลิกค้างไว้เฉยๆอ่ะมันจะค้างเหมือนเมื่อกี้อ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้ Simulator เวอร์ชันใหม่แต่เวอร์ชันเก่าไม่เป็นนะ แต่พอกลับไปใช้เวอร์ชันเก่าก็เป็นอ่ะ เอากลายเป็นว่าใช้เวอร์ชันไหนก็เป็นอยู่ดี ก็เลยช่างมันฮะต้องปรับตัว เราปรับวิธีการใช้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย ท่าดา มา ผึ้งตัวแรกของเรา ไปลุยกัน ผึ้งตัวแรกของเรา ไหนวะ ใช้3ฟีโรโมนเลยใช้ฟีโรโมนสีทองแล้วจะได้ไม่เปลือง นี่ ไปฮะฆ่ามัน เราเคลียร์ช่องหรือยังเนี่ย ใจแป้วเลยเมื่อกี้นึกว่ายังไม่เคลียร์ช่องเคลียร์แล้ว capture ไปฮะตัวแรกของเรา ตายไหมตายกด Q นี่ฮาเลยนะ ถ้ากด Q นี่ฮาเลยนะ โอเคตัวที่2เรียบร้อยฮะได้มาแล้ว พี่หยุดอ่านเม้นก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะฮะครั้งที่3เลย โอเค ผึ้งตัวที่3ของเรามาแล้ว เดี๋ยว มาผสมกันดีกว่า ฟิวชั่นเลยฮะ 2ดาวหน่อยเฮ้อ เรียบร้อย 2ดาวแล้ว ไปเก็บต่อ ไปเก็บต่อ เก็บแตนไม่ใช่เก็บต่อ โอเค capture อย่าไปกด Q ล่ะ มา 3ดาวฮะ 3ดาวต้องมาแล้ว จังหวะเนี้ย จังหวะนี้3ดาวต้องมา 3ดาวต้องมา 3ดาว 3ดาวจะ <laughs> ไม่เป็นไร เรายังเหลือโอกาสที่จะลงอีก2ครั้ง มารอบที่4ฮะ กับการลงรังผึ้ง ไปเลย สวัสดีคนดู 71 คนครับ เราเหลือลง อีก1ครั้งนะฮะ เราจะหมด สิทธิ์ลงของวันนี้แล้ว โอเค capture ฮะ ไป เราไปลุย ผสม อ้าว แล้วมันจะเหลือเศษ1ดาว1ตัวแล้วจะทำไงเนี่ย ไม่เหลือเศษแล้ว พอดีเลย เอาไปผสมกับตัวที่จะได้ต่อไปนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> จังหวะซิทคอมมาก ไป รอบที่4 เอ้ย รอบที่5ครับ รอบสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะลงรังผึ้งได้ ผึ้งตัวที่5ของเรา ออกให้ได้อย่ารีบอย่ารีบ ขอให้ผ่าน ผมว่าผึ้งโหดมาก ใช่ผึ้งมันสมดุลดีอะ พี่ stream นานหรือยังครับ ได้ต้นไม้กินแมลงแล้ว ผม stream สักพักแล้ว ไม่รู้นานหรือยัง stream มาประมาณ ชั่วโมง 13 นาทีแล้ว ต้นไม้กินแมลงผมได้แล้วครับ ผมอัพเรียบร้อย ผึ้งตัวสุดท้ายครับผึ้งตัวที่5ไป อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วเราจะมาดูกันฮะว่าเราจะได้ ผึ้งสักกี่ดาวกันในวันนี้ เดี๋ยวผสม ผึ้งก่อนแล้วกันเรามี2ตัวนะ1ดาวมา ขอให้เป็น2ดาวทีเถอะสาธุเพียง จบเลยฮะที่ฟาร์มมาชั่วโมงกว่าๆจบเลยฮะ